คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ สถานที่และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีอยู่จริง มีการใช้คำพูดรุนแรง การใช้อาวุธ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับ ผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง มาเฟียเลี้ยงลูกอ่อนโดยคุณได้เขียนโรงเตี๊ยมมิดไนท์ตอนที่ 3 นะครับ ถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 3 เมื่อคุณหนูจางถึงเวลาฉีดวัคซีน
นายท่านคะ วันพรุ่งนี้มีนัดฉีดวัคซีนเข็มที่2ของคุณหนูนะคะ
วัคซีนอะไร ทำไมเด็ก2 ขวบต้องฉีดวัคซีนด้วย มันไม่เร็วไปเหรอ ที่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งจะโดนเข็มฉีดยาจิ้มแขนเนี่ย พี่เลี้ยงแม่ลูกอ่อนได้แต่ยิ้มแห้งๆกับคำถามที่เต็มไปด้วยความกังวลของนายท่านที่มีต่อคุณหนูป่าเป้ย อี้หลงวางเอกสารในมือ พร้อมเข้าไปอุ้มป่าเป้ยน้อยที่กำลังนอนเล่นน้ำลายในเปลเด็กข้างโต๊ะ อุ้มลูกน้อยขึ้นมาสำรวจก็พบว่า แขนข้างซ้ายของป่าเป้ยมีแผลปลูกฝีสำหรับการฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อย นั่นก็คงหมายความว่าก่อนที่ป่าเป้ยจะมาอยู่กับเขา แม่ป่าเป้ยคงพาป่าเป้ยไปรับวัคซีนเข็มแรกแล้ว
เด็กแรกเกิดจะต้องฉีดวัคซีนถี่แบบนี้แหละค่ะ เริ่มฉีดเข็มแรกตอนเกิด ตอนอายุครบ1 เดือน ครบ2 เดือน แต่เข็มต่อไปหลังจากนั้นก็จะค่อยๆทิ้งระยะห่างออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะอายุ12เลยค่ะอโปเองก็เพิ่งฉีดเข็มที่3มา นายท่านไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ
แบบนี้นี่เอง อี้หลงพยักหน้าไม่เข้าใจทุกอย่างแล้ว แต่กระนั้นก็แอบกังวล เด็กน้อยผิวบอบบางอย่างเป่าเป้ยหากโดนเข็มแหลมทิ่มเข้าไปแล้วคงจะเจ็บจนร้องไห้เป็นแน่ เขาไม่อยากให้ลูกเจ็บเลย แต่ก็คงไม่มีทางเลือก เพราะยังไงมันก็คือสุขภาพและการป้องกันโรคร้ายที่จะเกิดขึ้นกับเป่าเป้ย แม้ไม่อยากให้ลูกเจ็บก็คงเลี่ยงหนีไม่ได้ งั้นก็ฝากเตรียมของที่ต้องใช้ด้วย วันนี้ฉันจะพาเป่าเป้ยไปนอนแล้ว
รับทราบค่ะ
พี่เลี้ยงสาวน้อมรับ จากนั้นนายท่านแห่งตระกูลจางก็พาคุณหนูตัวน้อยเข้าห้องนอน ที่บัดนี้กลายเป็นห้องเลี้ยงเด็กโดยสมบูรณ์ จากห้องสีดำเรียบง่าย ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้เจ้าของห้องได้ใช้เวลาในการหลับพักผ่อนให้ได้มากที่สุด เริ่มมีของสีสันน่ารัก ทั้งสีฟ้า สีชมพู สีเหลืองและสีเขียวเข้ามาตกแต่ง จากเตียงขนาด king size ตั้งอยู่กลางห้องเพียงอย่างเดียว เริ่มมีเปลนอนสำหรับเด็ก โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อม ตู้เสื้อผ้าและลิ้นชักเก็บของต่างๆทำให้ห้องที่เคยมืดสนิทมีสีสันจนน่าแปลกใจ แม้แต่เจ้าของห้องก็เริ่มจำสภาพเดิมก่อนที่จะมีเป่าเป้ยไม่ได้แล้ว แม้ว่าเขาจะไม่ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะเป็นพ่อคน แต่เมื่อทำให้เขาเกิดมาแล้ว อี้หลงก็ต้องทำทุกทางเพื่อให้เป่าเป้ยมีชีวิตที่ดีที่สุด เท่าที่พ่อคนหนึ่งจะทำได้ เขามีทั้งเงิน มีทุกอย่างสำหรับการเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง แค่ลูกคนเดียวทำไมเขาจะเปลี่ยนไม่ได้กันเล่า หนูดื่มจากขวดเถอะลูก ป๋าไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาในห้องนี้แล้วนะ ป๋าเหนื่อยแล้วอยากนอนกอดหนูแล้วนะลูก อี้หลงกล่าวกับร่างเล็กข้างกายเป่าเป้ยน้อยทำหน้าบึ้งตึงเมื่อสัมผัสที่เข้าปากเมื่อครู่นี้ไม่ใช่เต้านมจริงๆแต่กลับเป็นจุกนมซิลิโคน คุณพ่อลูกอ่อนพยายามอธิบายกับลูกว่าเขาไม่อยากออกไปแล้ว และไม่ต้องการให้ใครเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง โดยเฉพาะแม่นมของเป่าเป้ยรายนั้นเขาพยายามกีดกันหล่อนออกไปให้ไกลจากตัวเองมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะท่าทางของเจ้าหล่อนคงกำลังคิดหาทางขยับจากแม่นมของลูกมาเป็นเมียของเขาอยู่แน่ๆ เขาไม่ได้ใส่ร้ายใครแต่พักนี้เขาเห็นเจ้าหล่อนเดินโฉบไปโฉบมาแถวห้องทำงานของเขาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งพยายามใส่ชุดน้อยชิ้นเดินมาหน้าห้องของเขาในตอนกลางคืนอีก และแม้จะพยายามหาแม่นมคนใหม่แต่ใน10คนมักจะมีสัก8คน ที่ตระกูลศัตรูส่งมา นอกนั้นก็ผู้คนจากคนในตระกูลจางเองซึ่งไม่มีใครไว้ใจได้เลยอี้หลงจึงจำใจให้หล่อนอยู่ที่นี่ต่อไปในฐานะแม่นมของเป่าเป้ย เพราะยายคุณหนูจางคนนี้มันเอาแต่ใจที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลย เป่าเป้ย เป่าเป้ยรู้ไหม ห้องนี้ป๊าป๊าไม่เคยให้ใครเข้ามานอนหรืออยู่นานๆเลยนะ ถ้าไม่นับป้าหลีที่เข้ามาทำความสะอาดเนี่ย แล้วก็มีแค่หม่าม้าของหนูนะ ห้องนี้เป็นของหม่าม้านะเป่าเป้ย หนูจะให้คนอื่นเข้ามาจริงๆเหรอ เมื่อคุณหนูจางดูจะไม่ยอมอี้หลงจึงยกเรื่องแม่ของเป่าเป้ยขึ้นมาและด้วยความสัตย์จริงเขาไม่ได้โกหกลูกเลยห้องนี้มีแค่ลี่อินจริงๆที่เขาให้เข้ามา เรานอนที่ห้องนี้ด้วยกันเรากอดกันบนเตียงนี้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในห้องนี้แม้แต่เป่าเป้ยน้อยเขากับลี่อินก็ช่วยกันปั้นในห้องนี้ แบบนี้ถ้าให้คนอื่นเข้ามาก็หมายถึงเอาคนคนนั้นเข้ามาแทนที่หม่าม้าของเป่าเป้ย ไม่รู้ว่าเด็ก2 เดือนจะฟังสิ่งที่เขาพูดรู้เรื่องไหม แต่เป่าเป้ยน้อยยอมงับจุกนมและดื่มนมจากขวดทันที ทำเอาคุณพ่อยิ้มออกมาที่ลูกน้อยยอมแต่โดยดี หลังจากดื่มนมจนหมดขวดร่างเล็กก็ถูกคุณพ่ออุ้มพาดบ่า มือหนาที่เคยจับแต่ปืนผาหน้าไม้ก็ค่อยลูบหลังลูกน้อยอย่างเบามือที่สุดพยายามช่วยไล่ลมในกระเพาะให้เด็กน้อยทำให้เป่าเป้ยเรือออกมาจะได้ไม่เกิดอาการท้องอืด เจ้าตัวน้อยส่งเสียงเรอดังเอิก โอ้โหเก่งมากเลยครับลูก คนเก่งของป๊าป๊า เสียงเรือจากเด็กน้อยทำให้คุณพ่อยิ้มออกมาพร้อมเอ่ยชมเด็กน้อยของเขาที่เรือออกได้เสียงดังฟังชัดมากๆหากเป็นคนอื่นเขาคงมองว่าไร้มารยาทแต่พอเป็นลูกตัวเองเขากลับมองว่านี่คือความน่าภูมิใจและรู้สึกว่า ลูกของเขาช่างเก่งมากจริงๆและเมื่อกินจนอิ่มจนหน้าท้องกลมๆตึง อีกทั้งถูกป๊าป๊าจับเรอไล่แก๊สในกระเพาะแล้วเปลือกตาสีอ่อนก็เริ่มปิดลงกลีบปากเล็กๆอ้าหาวออกกว้าง ยิ่งได้สัมผัสที่ตบลงก้นเบาๆก็ยิ่งทำให้เด็กน้อยรู้สึกปลอดภัยจนเข้าสู่ห้วงนิทราในที่สุด อี้หลงมองลูกหลับไปแล้วด้วยรอยยิ้ม แต่เมื่อคิดว่าวันรุ่งขึ้นเขาต้องพาเป่าเป้ยไปฉีดวัคซีนก็เกิดความกังวลต่างๆนานาขึ้นมาอีกครั้ง ให้ตายสิ ถ้าพยาบาลมือหนักจนทำให้ลูกของเขาร้องเขาจะจัดการกับมันยังไงดีนะแต่เอาไว้ก่อนเถอะวันนี้เขาต้องกอดเจ้าก้อนแป้งเข้านอนแล้ว ไว้พรุ่งนี้คิดใหม่ก็ยังไม่สาย
เฮีย แน่ใจนะว่านี่แค่พาคุณหนูไปฉีดวัคซีนน่ะ ไม่ได้จะพาคุณหนูไปบุกบ้านใครเหมือนตอนที่คุณลี่อินโดนจับอีกนะ
อาหลิวกระซิบถามสามีของเธอ เมื่อเห็นว่านายท่านเตรียมคนนับสิบให้ไปกับตัวเองด้วย ทั้งๆที่เป้าหมายในเช้านี้คือการพาคุณหนูไปโรงพยาบาล มีลูกหน้าเหมือนแม่ก็หัวไม่ธรรมดาครับ บอกอโปด้วยว่าเดี๋ยวป้าจะรีบกลับ
ค่ะ นี่ขวดนมแล้วก็ของใช้ของคุณหนู
อาหลิวยื่นกระเป๋าสำหรับใส่ข้าวของของคุณหนูให้สามี ยิ้มรับรอยจูบประทับที่ข้างแก้มก่อนจะกลับไปอุ้มลูกชายวัย3 เดือนขึ้นมา เพื่อให้กำลังใจคุณหนูเป่าเป้ยในการไปฉีดวัคซีน แม้จะงุนงงกับการเล่นใหญ่ของนายท่าน แต่กระนั้นเธอก็เข้าใจว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ ย่อมตื่นเต้นกับครั้งแรกของลูก ตอนที่พาอโปไปฉีดวัคซีนเธอกับสามีก็นอนไม่หลับทั้งคืนเช่นกัน ไปกันเถอะเป่าเป้ย จำไว้ เป็นลูกนายท่านตระกูลจางอย่าไปร้องไห้ให้เข็มอันเล็กแค่นั้นนะ นายท่านแสนหล่อเหลาหันไปบอกกับเด็กน้อยในอ้อมกอด พร้อมเดินไปขึ้นรถอย่างยิ่งใหญ่ สมกับที่วันนี้เป็นวันสำคัญของคุณหนู อาหลิวมองภาพนั้นแล้วก็ได้แต่ยิ้ม นึกถึงคำพูดของคนสมัยก่อนที่เขาว่า รักแม่มากเท่าไหร่ ก็จะรักลูกที่เกิดมายิ่งกว่า แต่น่าเสียดายที่ภาพความน่ารักเช่นนี้ไม่มีคุณลี่อินอยู่ด้วย หากมีคุณลี่อินอยู่ นายท่านก็คงถูกห้ามไม่ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เกินความจำเป็นแบบนี้หรอก
ไปกันเถอะอโป ไปเตรียมของให้คุณหนูกับมาม่าดีกว่า
พี่เลี้ยงแม่ลูกอ่อนกล่าวกับลูกน้อยของเธอ พร้อมเดินพาอาโปน้อยไปห้องเลี้ยงเด็กเพื่อจัดเตรียมข้าวของพร้อมสำหรับคืนนี้ นายท่านพยายามสังเกตคุณหนูให้ดีนะครับ คืนนี้อาจจะมีไข้ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ร่างกายกำลังปรับตัวกับวัคซีนที่เราฉีดเข้าไป หมอประจำตระกูลจางบอกกับนายท่านหน้าขรึม ที่เอาแต่กอดอกจ้องมองทุกการกระทำของเขา และพยาบาลข้างกายไม่วางตา เหตุเพราะเราต้องตรวจสุขภาพและเตรียมฉีดวัคซีนเข้าที่แขนน้อยๆของคุณหนู จะป่วยด้วยเหรอ ครับ แต่เป็นเรื่องปกตินะครับ คุณหมอยิ้มออกมาอย่างใจดี พร้อมหันไปสนใจคุณหนูจางผู้แสนน่ารัก และเรียกพยาบาลผู้ช่วยของเขาจัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้ คุณลี เตรียมวัคซีนได้เลยครับ
รับทราบค่ะคุณหมอ
พยาบาลสาวตอบรับ พร้อมยิ้มให้กับลูกน้อยของอี้หลง แต่รอยยิ้มและเสียงของอีกฝ่ายมันดูแปลกไปเล็กน้อย อี้หลงจึงเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อสำรวจว่าเจ้าหล่อนใช่ตัวจริงหรือเปล่า เขาเป็นมาเฟีย แน่นอนว่าต้องพบเจอเรื่องอันตราย จนทำให้บาดเจ็บบ่อยครั้งและทุกครั้งก็จะมีแค่คุณหมออี้ และคุณพยาบาลผู้ช่วยเท่านั้นที่จะทำการรักษาให้เขา เขาย่อมจดจำได้ว่าน้ำเสียงของเธอไม่ได้เป็นเช่นนั้น
คือว่าดิฉันเพิ่งจะหายจากไข้หวัดนะคะนายท่าน ทุกอย่างหายแล้วเหลือเพียงแค่เสียงค่ะ ที่ยังไม่กลับไปเป็นแบบเดิม
เรื่องจริงนะครับ ผมเป็นคนตรวจเธอเองนะ แล้วไป อี้หลงยอมกลับไปนั่งที่เดิม แต่ไม่ใช่เพราะเขาเชื่อสิ่งที่หมออี้ยืนยันหรอก แต่เป็นสายตาของพยาบาลสาวคนนั้นมากกว่า อี้หลงนั่งกอดเป่าเป้ยน้อยเอาไว้ด้วยความลำบากใจ เพราะอีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ เจ้าเข็มฉีดปลายแหลมกำลังจะทิ่มแทงเข้าสู่แขนเล็กๆของลูกเขาแล้ว จะฉีดแล้วนะครับ คุณหมออี้กล่าวพลางใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณต้นแขนของคุณหนูจางทำเอาทั้งพ่อและเหล่าลูกน้องประจำตัวคุณหนูจางซึ่งยืนรออยู่ด้านนอก ต่างเป็นกังวลแทนคนที่นั่งตาแป๋วอยู่บนตักป้าป้า ในจังหวะที่ปลายแหลมทิ่มแทงเข้าที่เนื้อแขนของเด็กน้อยนายท่านจางผู้ยิ่งใหญ่กลับต้องเบือนหน้าหันหนี แม้ว่าทั้งชีวิตจะเจอเรื่องน่ากลัวกว่านี้มานักต่อนัก แต่ภาพเลือดท่วมตัวที่เคยประสบ ยังน่ากลัวได้ไม่ถึงครึ่งเสี้ยวของภาพที่เป่าเป้ยน้อยถูกคุณหมอฉีดวัคซีนได้เลย ยิ่งลูกร้องไห้เบะปากและน้ำตาคลอ ทำให้หัวใจคนเป็นพ่อแทบสลายเป่าเป้ยน้อยต้องเจ็บมากขนาดไหนกัน ถึงร้องออกมาเสียงดังมากขนาดนี้ เอาแอมโมเนียไหมครับนายท่านจาง คุณหมออี้กล่าวถามเมื่อเห็นนายท่านผู้ยิ่งใหญ่มีใบหน้าซีดลงคล้ายคนกำลังจะเป็นลม ไม่ คิดว่าแค่นี้จะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ
นี่ค่ะแอมโมเนีย
แม้ปากจะบอกว่าไหวและไม่ต้องการแอมโมเนียจากคุณหมออี้แต่เมื่อคุณพยาบาลยื่นก้านสำลีชุบแอมโมเนียมาให้อี้หลงก็รับโดยทันทีช่างเป็นภาพแปลกตาไม่น้อยสำหรับคุณหมอผู้ดูแลสุขภาพของคนตระกูลจางมาครึ่งชีวิตอย่างเขา นายท่านจางอี้หลงเคยถูกยิงที่หน้าอกเฉียดหัวใจไปแค่นิดเดียวเท่านั้น ยังสามารถลุกจากเตียงถอดสายน้ำเกลือแล้วกลับไปจัดการผู้ที่กล้าลอบกัดตัวเองก็เคยทำมาแล้ว แต่นี่แค่ลูกชายต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคร้ายแรงเท่านั้น ถึงกับหน้าซีดและเกือบจะเป็นลมซะอย่างนั้น เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ต้องระวังมีแค่เรื่องไข้สูงระวังอย่าให้ไข้ของคุณหนูเกิน38องศานะครับนายท่าน หากเกินกว่านั้นนายท่านเรียกตัวผมได้เลย ผมจะรีบไปทันที ส่วนอันนี้ลุงให้นะครับคุณหนูเก่งมากเลยนะครับคุณหมออี้เอ๋ยแนะนำวิธีการดูแลเด็กน้อยแก่นายท่านตระกูลจางเพราะอย่างไรย่อมต้องเกิดไข้หลังจากฉีดวัคซีนอย่างแน่นอนพร้อมยื่นตุ๊กตากระต่ายสีขาวแสนน่ารักเป็นรางวัลให้แก่คุณหนูคนเก่งในวันนี้ แม้เป่าเป้ยจะไม่ร้องไห้แล้วอีกทั้งยังหันความสนใจไปที่ตุ๊กตากระต่ายหูยาวแทนแต่คุณพ่อของร่างเล็กกลับหันไปสนใจพยาบาลข้างกายหมออี้มากกว่า อี้หลงมองดูพยาบาลสาวข้างกายหมออี้นิ่งๆเธอก็มองมาที่เขาและเป่าเป้ยสายตาคู่นั้นเขาจำได้ดีว่าเป็นของใครและตอนนี้อี้หลงก็ส่งสายตาว่าเขาไม่พอใจที่ลี่อินทำเช่นนี้เลย คิดว่าจะไปก็ไปคิดจะมาก็มาในรูปแบบไหนก็ได้อย่างนั้นเหรอ ถึงแม้เขาจะรักแต่ถ้าลี่อินไม่คิดจะบอกอะไรกันก็อย่าหวังว่าชาตินี้จะได้เจอลูกอีกเลย เมื่อทำให้ลี่อินรับรู้ถึงความไม่พอใจของตนเองแล้ว อี้หลงจึงอุ้มเป่าเป้ยน้อยออกมาจากห้องตรวจจากนั้นก็พาทั้งลูกออกไปในทันทีไม่ให้ลี่อินได้เห็นลูกของเขาอีก บอกแล้วว่าคนเป็นแม่มันทนคิดถึงลูกได้ไม่นานหรอกแต่จนกว่าลี่อินจะเดินมาด้วยใบหน้าที่แท้จริงของตัวเองเดินมาหาเขาที่บ้านและสารภาพทุกอย่าง เมื่อนั้นต่างหากที่เขาจะให้เจอลูก แม้ว่าเขาอยากทำให้ลี่อินทรมานใจเหมือนที่เขาเป็นแต่เชื่อเธอว่าเขาทำไม่ลงหรอก เพราะเขารักลี่อินเกินไปจนไม่อาจเห็นลี่อินเสียใจได้ต่างหาก เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่3นะครับ คุณนักเขียนท้องบทไว้ว่าคิดถึงเมียก็พูดแหมมัวแต่อมพนำชาตินี้เมียไม่กลับมาหาค่ะ <laughs> โหแต่ลี่อินก็ปลอมตัวมาเป็นพยาบาลนะสรุป ใช่ไหมคิดถึงลูกจัดๆนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนโรงเตี๊ยมมิดไนท์ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแมว สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง ไม่ต้องกด